ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เลขากฤษฎีกาชี้ต้องยึดคำพิพากษาเป็นหลักเขากระโดงนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยกรมที่ดินแค่สื่อสารไม่ตรงกันคำถามคือวันนี้นะครับเรื่องของที่ดินเขากระโดงเนี่ยมันน่าจะสิ้นสุดได้แล้วมันน่าจะนำทรัพย์สมบัติของชาติกลับมาคืนได้แล้วในเมื่อคำพิพากษาของศาลฎีกาถึงที่สุดแล้วว่าที่ดินนะครับ 5,000 กับ 83 ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ทำไมหน่วยงานราชการต่างๆไม่ยึดตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแค่คุณยึดตามคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ตัดสินถึงที่สุดแล้วนะครับก็ต้องนำนะครับที่ดินทั้งหมดคืนให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับเลขาธิการกฤษฎีกาชี้กรณีเขากระโดงต้องยึดคำพิพากษาของศาลปกครองตามหลักส่วนความขัดแย้งระหว่างนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยกรมที่ดินแค่สื่อสารไม่ตรงกันย้ำที่หลวงก็คือที่หลวงที่เอกชนก็คือที่เอกชนถ้าพบเอกชนไปอยู่ก็ต้องจัดการตามกติการายงานข่าวว่านะครับเมื่อวันที่12พฤศจิกายน2567วันที่12พฤศจิกายน2567ที่ทำเนียบรัฐบาลนายปกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ให้สัมภาษณ์ถึงคำพิพากษาของศาลปกครองให้เพิกถอนที่ดินเขากระโดงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แต่อธิบดีกรมที่ดินมีคำสั่งไม่เพิกถอนว่าโดยหลักแล้วนะครับศาลฎีกามีคำพิพากษาก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นส่วนเรื่องของความขัดแย้งระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับกรมที่ดินในเรื่องนี้นั้นมองว่าเป็นปัญหาเรื่องของการสื่อสารตามลำดับเรื่องดีๆหน่วยงานมาร่วมกันชี้แจงคิดว่าจะได้ตรงกันได้และไม่เชื่อ และไม่ใช่เรื่องว่าคำพิพากษาของศาลหรือคำสั่งของอธิบดีใครใหญ่กว่าใครตนเห็นว่าไม่ควรจะพูดกันคนละทีน่าจะตั้งโต๊ะร่วมกันและพูดกันเสียทีเดียวจะได้เข้าใจที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยหลักการแล้วต้องยึดตามคำพิพากษาของศาลปกครองไม่มีอะไรขัดแย้งกันแต่ขบวนการและขั้นตอนยังตกลงกันไม่ชัดเจนไม่ได้มานั่งจับเข่าคุยกันผมคิดว่าถ้ามาจับเข่าคุยกันคงไม่ได้เป็นปัญหามากนักย้ำว่าหากมีการพูดคุยกันคงไม่จบที่การฟ้องร้องเพราะที่หลวงก็คือที่หลวงที่เอกชนก็คือที่เอกชนแค่นั้นเองแก้ปัญหาสมมุติเป็นที่หลวงแล้วให้เอกชนไปอยู่และมีวิธีการจะแก้ปัญหาอย่างไรเช่นให้เขาเช่าในราคาถูกอย่างนี้เราก็ทำกันเป็นเรื่องปกติในกรณีที่ราชพัสดุอย่างกรณีที่อยู่มานานจนคิดว่าเป็นของตัวเองพอพิสูจน์สิทธิ์กันได้ว่าเจ้าของเป็นใครก็ต้องทำตามกติกาย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ได้ปัญหาอะไรหรอกแค่คุยกันคนละทีสองทีนายปกรณ์กล่าวผู้สื่อข่าวถามว่าคำพิพากษาของศาลปกครองค่อนข้างเคลียร์แล้วใช่หรือไม่นายปกรณ์กล่าวว่ายังไม่ได้อ่านคำพิพากษาฉบับเต็มแต่น่าจะชัดเจนอยู่เมื่อถามว่ากรณีดังกล่าวเป็นประเด็นการเมืองที่ทำให้สับสนใช่หรือไม่นายปกรณ์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามโดยระบุว่าเรื่องของการเมืองไม่รู้อันนี้ก็เป็นข้อมูลก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ ทำไมไม่ยึดนะครับคำพิพากษาของศาลนะครับฎีกานะครับหรือศาลปกครองที่พิพากษาถึงที่สุดแล้ว ซึ่งแน่นอนครับศาลฎีกาพิพากษาถึงที่สุดแล้วศาลฎีกาคือศาลสูงสุดของประเทศไทยเมื่อคำพิพากษาของศาลฎีกาถึงที่สุดทำไมไม่ทำตามทำไมจะต้องให้มีปัญหาทำไมจะต้องให้เกิดปัญหาและนะครับวันนี้ถ้าบอกว่าเฮ้ยที่ดินเนี่ยเมื่อไปที่ของราชพัสดุและเอกชนไปอยู่ก็ให้เช่าในราคาถูกให้เช่าในราคาถูกได้อย่างไรต้องทำประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศไม่ใช่หรือนี่คือคำถามที่ตั้งเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ